ลูกต้องสอบเขียนสับตามคำบอกยาวๆที่โรงเรียนจะช่วยน้องยังไงดีน้องเป็นกังวลมากเลยค่ะคลิปนี้มีวิธีนะคะ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ c e b o o k Fanpage และช่องยู u ูบอิ i n บ r a i n เทรนด i ไทยพูดอังกฤษคล่องครูโบมีใบงานมีสาระความรู้ด,ดีจากประสบการณ์สอนของครูโบจะมาแบ่งปันให้คุณพ่อคุณแม่นำไปสอนลูกได้นะคะเข้าสู่เดือนที่2ของการเปิดเทอมเด็กๆเ,เ,เริ่มมีการสอบเขียนตามคำบอกหรือว่า Dictation ปรากฏว่าศัพท์ป2ป .3 เนี่ยยาวมากเลยยกตัวอย่างกลุ่มเดือนทั้ง12เดือนนี้ใช้หลัก p h o n i c s มาช่วยน้องยังไงได้บ้าง ไปชมกันเลยค่ะครูโบก็จะชอบพาร้องเพลงแบบนี้ January February March and April May June, July and August, s eptember october november december these are the months of the year สำหรับเด็กที่ต้องสอบเขียนตามคำบอกเราจะใช้ตัวช่วยให้กับลูกนะคะเด็กที่อยู่ในคอส์อล o ี่ฟอนิกสของค mm ูโ hmm. บก็จะมีแผ่นนี้ Jolly Strip mm hmm. เพราะจะเป็นแผ่นชาร์ทที่ช่วยในการเขียนอ่ายกตัวอ,อย่างเดือนทั้ง12เดือนนะคะ5เดือนแรกที่ใช้หลัก p h o n i c s ได้เป๊ะๆเ,เลยแล้วน้องไม่สับสนแน่นอนตามเสียง42เสียงนี้นะคะ เดือนแรกค่ะ march march m mm, arch march คุณพ่อคุณแม่จะสังเกตว่ามันตรงกับในจอลล่สตริปเลยนะคะเสียง m mm, a sound. ar sounds a ar sounds c h t r a n s a r e shaking up the hill um mm, arch march แค่นี้น้องๆก็จะเขียนได้นะคะ ต่อมาคำที่สองค่ะ may may หรือเดือนพฤษภาคมอันนี้ก็ตรงตามหลักฟอน n กซ์นะคะอืม a may อืม a may a y a เป็นสระเสียงยาวตาม jolly strip ในเสียง a ช่องแรกแบบนี้เลยคำต่อมาค่ะ june หรือเดือนมิถุนายนถ้าเป็นสำเนียง british เราก็จะท่องสระ u with magic e ว่า y o u u ตามในเพลงนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ดูที่จอลลี s สติปแล้วก็ไล่ไปนะคะพลิกไปด้านหลังเจอหน้าสลับแบบนี้ก็ไล่ไปเลยค่ะ A E I O U อ่าช่อง U B มีหลายรูปการสะกดก็จริงนะคะแต่ในที่นี้เราจะใช้ U with magic e J U อยิ้วจ a นอีกแน่น หรือถ้าเป็นสัำเนียงอเมริกันนะเขาจะไม่ออกยูนะเพราะว่ามันออกยากนะคะคนอเมริกันมักจะอ่านว่าอูนะคะ u ูอ e, ีาวอูก็จะอ่านได้ว่าเจออูอืมจูนอย่าลืมว่าตัว N เอาลิ้นไปแตะที่ปุ่มเหงือกหลังฟันบนนะคะเจออู่อื่งจูนายใช่ไหมถ้าเป็นคำสอพยางค์เมื่อไหร่คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องเปิดดีกนิดน,นึงเนาะว่าเช็คว่าสตร e สอยู่ตรงไหนนะคะคำว่าอ oh, oh, ้ และพยางค์ที่2จะต้องมีเสียงเชวาหรือเสียงสะระเอดคูโบเคยพูดเรื่องเสียงเชวาหรือสะระเอะไว้แล้วเดี๋ยวคุณแม่ไปดูที่ใต้วิดีโอคอมเมนต์นี้ได้นะคะ August เวลาออกเสียงต้องอ่านว่า August August มันจะไม่ใช่ August แบบนั้นชัดทั้ง2พยางค์ไม่เอานะคะแต่ทีนี้เวลาเขียนเราต้องช่วยลูกใช่ไหม a u South or A u South or หยิบจอ l ลี่สตริมานะคะไล่ไปเลยค่ะ a e i o u e o เห็นไหมว่าเสียง o จะมีหลายรูปสละมากๆแต่เราจะใช้ a u sounds o o g a s t gust อ่าอันนี้ตรงรูปฟอนิกส์เลย g a s t gust ตัว u ออกเสียงอะใช่ไหมคะคุณพ่อคุณแม่พาเขาแบ่งพยางแบบนี้แล้วก็ใช้หลักฟอนิกส์แล้วก็จอ l l y ่สตริช่วยกันนะเดือนถัดมาค่ะ september เดือนนี้ตรงตามรูปฟอนิกง,ง่ายๆเลยแบ่งเป็น3พยางนะคะอย่างคำนี้ stress ที่พยางที่2ก็จะอาจได้ว่า september มันจะไม่ใช่พยางอื่นอย่างเช่นแบบ september แบบนี้ก็ไม่ได้หรือจะ september อันนี้ก็เพี้ยนมากๆเลย <c oughs> ทีนี้เรื่องของการสะกดก็แบ่งเป็น3พยางแบบนี้นะคะ1,2,3 s, e, p, อ e สา s e p s e p, s e p t e m t e m, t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  m b บ uh, b September September ง่ายใช่ไหมเดือนกันยายนสะกดง่ายที่สุดแล้วนะคะเดือนนี้เราใช้เสียงแบบฟอนิกนี่ง่ายสบายๆไม่มีปัญหาเลยเป็นหน่วย42เสียงย่อยเนาะแต่ทีนี้อย่างเดือนอื่นๆนะคะอีก7เดือนที่เหลือครูโบก็จะอธิบายเพิ่มเติมนะว,ว่าเวลาเรียนฟอนิคไปแล้วเนี่ยมันจะมีเสียงที่สามารถทดแทนและเอามาใช้ได้อีกที่เด็กๆจะเป็นต้องรู้โดยเฉพาะเด็กโตขึ้นไปนะคะอย่างคําว่า January สเตรสที่พยังค์ที่หนึ่งเนาะ Jan j a n ยู r y j a n ยู r y ทีนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะแบ่งพยางค์ให้เขาแบบนี้นะคะดูตามครูเลยเจอแอืม Jan ตัว u ตัวนี้นะคะยูตัวเดียวมันสามารถออกเสียง U ลากเสียงยาวเหมือนชื่อของมันได้นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ครูสอนเพิ่มนะคะเนื่องจากว่า ถ้าฐานเสียงเดิมใน42เสียงหลักเนี่ยตัว u จะออกเสียงว่าอะใช่ไหมคะแต่พอเราเรียนลึกๆขึ้นไปครูโบก็จะบอกว่า u เนี่ยเป็นอะไรได้อีกนะ u สามารถออกเสียงยูเหมือนชื่อมันนะคะเจอแอนเจนยูแล้วตัวนี้นะคะเจนยู r y ถ้าเราอยากให้เด็กเขียนได้นะเราก็บอกเขาไปเลยค่ะว่าตัว a ตัวนี้ออกเสียงเหมือนพยัญชนะของแมนนะคะเจนยูเอแล้วก็รี ตัว y ปกติออกเสียงเยอะนะคะแต่อันนั้นคือ y ทาหน้าที่เป็นพยัญชนะใช่ไหมคราวนี้ y ทําหน้าที่เป็นสระนะคะ r i r รมักจะอยู่ท้ายคําให้ y ออกเป็นเสียงอีได้เลยนะคะเช่นคําว่า happy funny story นะคะ r i ร January January แค่นี้น้องก็จะแบ่งพยางเก่งแล้วก็เขียนได้ง่ายๆนะคะต่อมาค่ะ February February เหมือนกันเลยเอบ เราก็จะได้พยางที่1่เนาะ f ฟ b นะคะแต่ทีเนี้ยอย่างที่บอกตัว b มันคือ b เบพอเราเม้มปากไปแล้วเนี่ยมันจะมีการเชื่อมโยงของเสียงในพยางถัดไปอยู่นะคะ for a b fab คุณพ่อคุณแม่ได้พยางที่1่แล้วนะคะต่อมาค่ะ are you ตัวนี้ก็อย่างที่บอกเนาะบางอย่างมันใช้ phonics ได้ไม่หมดเพราะว่ามันเป็นคำสามพยางและมีเรื่องการ stress ค่มีเรื่องเสียงเชวว่าด้วยเพราะฉะนั้นเราก็แบ่งให้เขาว่า r u รูแต่ว่ารูไปเชื่อมกับเสียงท้ายของ f ฟบนะคะ February February Febu r u แล้วตัว A นะคะก็ให้อ่านเป็นชื่อตัวอักษรได้เลย A แล้วก็ตัว r y นะคะ February February เราแบ่งให้เขาแบบนี้เขาจะได้เขียนง่ายยิ่งขึ้นเนาะต่อมาค่ะเดือนเมษายน April April เวลาออกเสียงเนี่ย ต้องมีการสตรีสนะคะเน้นที่พยางค์แรกคุณพ่อคุณแม่เปิดในดิกเนาะเขาเน้นที่พยางค์แรกนะคะไม่ใช่เน้นพยางค์ที่2แบบเอพิวไม่เอานะคะเอโพนะคะเสียงเชวาหรือเสียงสระเอดทำงานในพยางค์ที่2 a p เอนะคะแต่ว่าเวลาเราบอยเขาเขียนเนี่ยก็อาจจะต้องใช้หลับฟอนิกส์เข้ามาช่วยเนาะเอก็บอกลูกว่าเป็นตัวเนะคะแล้วก็ตามด้วยเพิเอเพเออิวเด็กๆส่วนใหญ่ก็จะอ่านคานี้ว่าเอ peel a peel แต่ว่าถ้าอยากออกเสียงเหมือนเจ้าของภาษาก็ต้องเปิดอีกแล้วก็ c o <s ign ature> อปปเสียงเชวาด้วยนะคะ April April ต่อมาค่ะ July July คำนี้เน้นที่พยางค์ที่สองนะคะคือคำว่า lie y เจ y u u ิก็พาน้องแบ่งแบบนี้นะคะแล้วก็ตัว L ค่ะอ I l i านะคะเป็นเสียงยาวได้เลย ตัววเนี่ยตัวเนี้ยน้องก็อาจจะแบบเอ๊ะเดี๋ยว Y ก็เป็นอีเดี๋ยว Y ก็เป็นไอเ,เ,เสียงยาวก็บอกแล้วว่าภาษาเนี่ยมันทริกกี้ไม่สามารถใช้เป็นชนะไทยมาทดแทนได้หรือมันไม่มีกฎตายตัวเราต้องเช็คบ่อยๆจริงไหมคะในที่เนี้ยตัว Y เป็นสระไอเหมือนใน j o l ลี่สตรีทเนาะปกติใน January February ก็เป็นสระอีนี่ไงคือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้เพิ่มเรื่อยๆนะคะต่อมาค่ะ o c t o b e r October ออก ทีนี้เราก็แบ่งพยางที่สองนะคะ o อ t o เ e อ o t o ตัวโอตัวนี้อ่านเป็นเสียงโอได้เลยนะคะมันไม่ตรงตามรูปฟอนิกส์อยู่แล้วเนาะเพราะปกติโอจะอ่านว่าออใช่ไหมคะแต่นี้โอกลายเป็นสระเสียงยาวแล้วก็เป็นชื่อของมันนะคะ o อ t อ o แล้วก็เบอรเออเบอร October October stress หรือเน้นหนักพยางที่สองนะคะและอีกสองคำสุดท้ายนะคะเดือน November November t h no, oh no อันนี้เด็กได้อยู่นะคะตัว o เป็นเสียงยาวได้ v e m v e m B e r november. november november และเดือนสุดท้ายค่ะ december december ก็เน้นพยางค์ที่สองอีกแล้วนะคะ the e d e ตัวเดียวก็เป็นเสียงยาวได้เหมือนกับคำว่า e คำว่า v คำว่า m ie. นะคะในทีนี้ก็เป็น the e d เอืมเซ็มเด็กๆจะสงสัยว่าเอ๊คู C ต้องออกเขอะไม่ใช่หรอก็นี่ไง C อยู่กับ E นะคะให้ออกเป็นเสียง S ค่ะเอมเซ็มและเบอร์เอเบอร์เดซเมเบอร์เป็นอย่างไรบ้างคะ12เดือนเด็กๆสามารถที่จะแบ่งพยางสามารถใช้หลักฟอนิสมาประยุกต์กับ สอบเขียนตามคำบอกของที่โรงเรียนได้หากคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะช่วยพิมพ์หัวใจมารวรวๆพร้อมหัวข้อใหม่ๆที่อยากจะเสนอให้ครูโบช่วยแก้ปัญหาน้องๆอ,อ,อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้หรือสอบสับท์ของที่โรงเรียนไม่ผ่านแจ้งมาได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะคลิปนี้ครูโบต้องลาไปแล้วสวัสดีคะ่ะขอบคุณที่อยู่จนจบนะคะ